สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ก้อยดักแด้ว่าซ่าพี่น้องจ๋าก้อยดักแด้แซ่บๆยายนางซื้อดักแด้มาแล้วก็มาก้อยเองเนาะพี่น้องจ๋ากินกับบักเขือเทศมาสองสีเลยพี่น้องจ๋ามื้อนี้สีเหลืองกับสีแดงเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็กะหล่ำแล้วก็ผักสลัด มามามาพี่น้องจ๋ามากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋าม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 ากินนำกัน ยายนางก็สิกินกับข้าวเหนียวนำแล้วก็กินกับผักนำพี่น้องจ๋า แต่หลักๆก็กินกับผักนั่นล่ะเนาะ <laughs> มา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  โอ้ มีแต่โตบักใหญ่พี่น้องจ๋าดักแด้ พู้น ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า กินกับผักจ้ะพี่น้อง มันเข้ากันดีขนาดพี่น้องเอ้ย ดักแด้ กับผักเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่เอา มะเขือเทศใส่นำเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าท่าดีจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับวิธีการก้อยก็ตามนี้เลยเนาะพี่น้องจ๋า
ก้อยดักแด้จ้ะพี่น้องจ๋าก้อยดักแด้ก้อยดักแด้ ใส่พริกป่นลงไปเนาะพี่น้องจ๋าใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วจ้ะพี่น้องจ๋า ชูรสนิดนึง
ติดตามด้วยน้ำปลาจ้า
ขาดบ่ได้เด้อจ้าน้ำปลาร้าหน่อยนึงนะจ้ะพี่น้องจ๋า คนก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เลโคเลโคเล แซ่บพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บ บาดนี้ก็เอาผักใส่ลงไปพี่น้องจ๋ามีพริกหั่นเนาะจ้ะหอมแดงซอยต้นหอมผักชี หอมเปรย์ใส่ลงไปเนาะพี่น้องจ๋า บักนาวน้ำจ้ะ หลังจากนั้นก็โคเล่จ้ะพี่น้องจ๋า โคเลโคเลโคเล โอ้มาเป็นตาแซ่บเลยเนาะบัด แนมเห็นบ่น้อจ้ะแนมเห็นบ่น้อจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บบ่ บ่ค่อยนัวปานใดเอาน้ำปลาใส่หน่อยหนึงพี่น้อง บาดนี้ก็โคเลโคเลโคเลพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาแซ่บเลยเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องจ๋า แล้ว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 มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ
แล้วแล้วก็มากินกันพี่น้องเอ้ย นั่นแหละก้อยง่ายๆแบบนี้ล่ะ แบบบ้านเฮาอะนะพี่น้องจ๋า มันขนาดพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก้อยไข่เอ้ยก้อยดักแด้ได้รสชาติดีมากพี่น้องจ๋า บักเขือเทศก็หน่วยบักใหญ่ หยุมบ่ค่อยติดเนาะพี่น้อง ต้องตักเอา จวดจ้าดจวดจ้าดจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าใส่ถึงพริกผงพริกหั่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้ลางคนจักเพิ่นสิเคยกินบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วฮู้จักบ่เนาะดักแด้นี่ ดักแด้ก็คือตัวไหมที่มันชักใยออกมาให้มันมีไหม มีไหมที่ เส้นไหมที่เฮาเอามาทอผ้า ผ้าไหมน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ดละเด้อพี่น้องจ๋า เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว มีแต่คำบักใหญ่ หยุมบ่ค่อยติดจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า จวดจาด จวดจาด เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลแล้วพี่น้องจ๋า เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ว่าซ่าน คำสุดท้ายพี่น้องจ๋า แถมค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายนางพากินก้อยดักแด้ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ยายนางนี่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ